ภายหลังสถานการณ์รอบรั้วปีศาจแดงมีความสงบนิ่งมาสักพักผลพ่วงจากชัยชนะในรูปแบบโกงความตายสุดสวยงามในเกมนัดล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดสื่อของอังกฤษอย่าง Daily Mail ก็มารายงานเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ความเป็นไปภายในสโมสรปีศาจแดงโดยลงลึกไปที่เรื่องความไม่พอใจของพนักงานสโมสรบางส่วนที่รู้สึกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีท่าทีต่อการแก้ปัญหาเรื่องของเมสันกรีนวูดและอันโตนีที่ไม่ดีพอและพวกเขาก็พร้อมจะลาออกจากสโมสรเพื่อหางานใหม่ให้กับตัวเองโดยหลักๆแล้วคือเรื่องของการที่สโมสรยังคงให้อันโตนีกลับมามีส่วนร่วมในกิจกรรมของสโมสรแม้มีข้อกล่าวหาเรื่องใช้ความรุนแรงในครอบครัวอันเป็นชนักติดหลังดาวเตะทีมชาติบราซิลรวมถึงการที่สโมสรยังปล่อยให้สัญญากับเมสันกรีนวูดยังคงมีต่อไปแม้จะเป็นการปล่อยผู้เล่นให้เคตาเฟ่ยืมตัวก็ตามทว่าสัญญาหลักก็ยังคงเป็นผู้เล่นของสโมสรอยู่ตรงส่วนนี้สื่ออ้างว่าพนักงานบางส่วนรู้สึกว่าสโมสรไม่ได้จริงใจมากพอที่จะจัดการปัญหาซึ่งเกี่ยวกับความรุนแรงภายในครอบครัวให้ชัดเจนมากเท่าไหร่โดยเคสของกรีนวูดแม้คดีความถูกปัดตกทว่าหลักฐานที่ปรากฏในสื่อออนไลน์นั้นยังคงอยู่ซึ่งจุดนี้ถูกมองว่าแม้ไม่มีการตัดสินความผิดแต่ความผิดก็ได้เกิดขึ้นไปแล้วทั้งสองเคสนี้ถูกมองว่าเป็นชนวนเหตุที่ทำให้มีกลุ่มพนักงานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางส่วนที่ไม่พอใจและนำมาซึ่งข่าวที่สื่อรายงานว่าพวกเขาอาจจะแสดงจุดยืนโดยการลาออกจากตำแหน่งงานที่พวกเขากำลังทำกับสโมสรอยู่นั่นเองครับรอบวันที่ผ่านมามีบทสัมภาษณ์น่าสนใจของโซเฟียนอัมราบัตเนื้อหาเผยแพร่อยู่บนหน้าเว็บไซต์สโมสรโดยหลักๆแล้วอัมราบัตพูดถึงเรื่องการที่เขาเองตระหนักว่านี่จะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากมากๆแต่กุญแจสำคัญที่จะไขก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหมดได้ในมุมคิดของเขาก็คือการทำงานหนักเพื่อการต้องพัฒนาตัวเองกันต่อไปเมื่อถูกถามเรื่องว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงมีผลงานออกสตาร์ท2เดือนแรกที่เขาขายย่ำแย่ขนาดนี้เขาบอกว่าผมคิดว่าผมพูดอะไรได้มากมายแต่ผมไม่อยากใช้คำพูดพวกนั้นมาเป็นข้ออ้างในชีวิตเราผมคิดว่ามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปไม่ว่ายังไงมันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่ให้เผชิญกันบ้างผมคิดว่านั่นคือช่วงเวลาที่เราเผชิญอยู่ในเวลานี้แต่เราเพิ่งจะเริ่มต้นฤดูการแข่งขันมันยังอีกยาวไกลมากๆที่ผ่านมาผมคิดว่าเราก็มีเกมที่ดีและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่บ้างพอสมควรบางทีถ้าเรามีโชคกว่านี้หน่อยเราคงชนะบางเกมที่เราไม่ได้ชนะอยู่บ้างเพราะงั้นผมเลยยังมีความมั่นใจอย่างมากเพราะเราทำงานหนักกันทุกวันจริงๆเพราะสิ่งที่ต้องการไม่มีใครมอบมันให้กับคุณได้นอกจากคุณต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มันมาและเพราะว่าเราทำงานหนักกันจริงๆจังๆผมจึงเชื่อว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไรและมันจะดีขึ้นขณะเดียวกันเมื่อถูกถามถึงการได้ร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างไรนั้นอัมราบัตเผยว่าโดยส่วนตัวเขาคุ้นเคยกับแนวทางของกุนซือชาวดัตช์ดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องใช้เวลาและความอดทนที่สูงมากๆในตอนต้นเราฝึกซ้อมกันเยอะและหนักมากกับแนวทางที่ผู้จัดการทีมร้องขอจากเราเราทุ่มเทเวลาและพลังงานไปกับสิ่งเหล่านั้นและอย่างที่ผมพูดเสมอมันมีสิ่งดีๆมากมายแม้ตอนนี้เราจะยังไม่ได้สมบูรณ์พร้อมก็จริงแต่ผมก็เชื่อว่านั่นคือเรื่องปกติไม่มีใครสมบูรณ์แต่แรกมันต้องใช้เวลาเช่นเดียวกับเรื่องผลลัพธ์ในการแข่งขันถ้าสิ่งนั้นมาเร็วขึ้นความมั่นใจก็จะเพิ่มมากขึ้นฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดจากบทสัมภาษณ์ของโซเฟียนอัมราบัตซึ่งจะเห็นชัดเจนว่าแม้แต่ตัวผู้เล่นเองโดยเฉพาะผู้เล่นที่เอริกเทนฮากเลือกมาเองกับมือนั้นมักจะมีชุดความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าสิ่งที่พวกเขาทุ่มเททำงานหนักในเวลานี้มันอาจจะยังไม่บังเกิดผลลัพธ์ให้เห็นแบบทันทีทันใด แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ตระหนกอะไรเพราะสุดท้ายแล้วในมุมที่พวกเขาคิดกันนั้นความพยายามไม่เคยทรยศผู้ที่อุทิศตัวให้แก่มันนั่นเองครับบนหน้าเว็บไซต์สโมสรยังมีอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันโดยเป็นของสกอตต์แม็กโทมิเน่ฮีโร่จากเกมนัดล่าสุดซึ่งปัจจุบันตอนนี้กำลังอยู่ในแคมป์เก็บตัวทีมชาติสกอตแลนด์เพื่อทำหน้าที่ช่วงฟีฟ่าเดย์โดยสาระสำคัญของตัวสัมภาษณ์คือการหยิบประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากนับตั้งแต่หลังจบเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นคือชุดความสามารถของสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่ดีพอหรือไม่ที่จะปรับตำแหน่งการเล่นไปเป็นกองหน้าเพราะไม่ใช่แค่ผลงานจากเกมล่าสุดที่เขาลงไปเป็นฮีโร่ยิง2ประตูโกงความตายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นหากแต่ในระดับทีมชาติกับรอบคัดเลือกฟุตบอลยูโรเจ้าตัวเองก็ทำประตูได้มากถึง6ประตูจาก5เกมตัวคำถามเริ่มต้นพูดถึงเรื่องสัญชาตญาณในกรอบเขตโทษซึ่งตัวของสกอตต์แม็กโทมิเน่กล่าวว่าแค่ต้องตื่นตัวอยู่เสมอเวลาอยู่ในกรอบเขตโทษที่เหลือคือความว่องไวต้องไม่เท้าตายหรือเหม่อลอยจากนั้นเมื่อโอกาสที่จะส่งบอลเข้าตาข่ายมาถึงคุณก็ต้องจัดการมันผมคิดแบบนั้นเสมอจากนั้นเมื่อแม็กโทมิเน่ถูกถามเรื่องที่ว่าตัวเขานั้นเล่นตำแหน่งกองหน้ามาก่อนเมื่อสมัยยังเด็กก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมไม่เคยเล่นเป็นกองหน้ามันเป็นแค่2ครั้งเองมั้งที่ผมเล่นตรงนั้นกับโค้ชวอร์เรนจอยเพราะตอนนั้นทีมขาดกองหน้าดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมทำประตูได้ผู้คนมักจะชอบพูดกันว่าผมเคยเล่นกองหน้ามาก่อนคงเป็นเพราะแบบนั้นแหละมั้งแต่ข้อเท็จจริงก็คือผมไม่ได้เคยเล่นกองหน้าแบบจริงจังผมเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มาตลอดบทบาทหมายเลข8เพราะงั้นมันจึงเป็นเรื่องขำๆเสมอเวลาที่ได้ยินใครพูดถึงเรื่องที่ว่าผมเล่นกองหน้ามาก่อนจากสัมภาษณ์นี้ก็เหมือนเป็นการเคลียร์ข่าวลือเรื่องที่ก่อนหน้านี้ผู้คนมักเข้าใจผิดคิดไปว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่เดิมเคยเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าแต่ถูกจับตัดแต่งพันธุกรรมให้มาเล่นกองกลางนะครับเพราะเจ้าตัวบอกเองแล้วว่ามันแค่เกม2เกมเท่านั้นที่เขาเคยเล่นกองหน้าตอนยังเป็นเยาวชนและตำแหน่งหลักจริงๆของเขาก็คือมิดฟิลด์นั่นแหละครับขณะเดียวกันในแคมป์ทีมชาติเดนมาร์กก็มีการออกมาพูดของลาร์สบุตฮอยลุนกองหน้าขวัญใจแฟนผีที่กล่าวถึงการได้ร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะกับประเด็นการประสานงานร่วมกับมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งผู้คนมักบอกว่าแรดฟอร์ดนั้นเห็นแก่ตัวมากเกินไปจนมีส่วนทำให้ฮอยลุนไม่ค่อยได้รับการเปิดป้อนบอลเท่าที่ควรโดยประเด็นนี้ฮอยลุนระบุว่าจริงๆผมมีความสุขและสนุกกับการเล่นร่วมกับเขานะมาคัสเขาอยู่ในระดับ world class และจริงๆผมเองก็เคยเป็นคนที่ติดตามดูการเล่นของเขามาก่อนแม้เขาจะอายุมากกว่าผมไม่กี่ปีก็ตามเขาทำได้ดีตั้งแต่ก้าวขึ้นชุดใหญ่ตอนอายุแค่19ผมจำได้เขายิงประตูใส่มิดทิลแลนด์ตอนนั้นผมก็คิดแล้วว่าเขาเจ๋งแต่มันยิ่งเจ๋งมากกว่าเพราะตอนนี้เราได้เป็นเพื่อนร่วมทีมกันในด้านการเล่นเราพยายามสื่อสารหากันตลอดเขาจะรู้ว่าผมจะวิ่งไปจุดไหนเขารู้ดีว่าผมวิ่งเร็วแค่ไหนในการเล่นจังหวะสวนกลับในส่วนของแคมป์ทีมชาติอังกฤษที่เป็นประเด็นพูดถึงขึ้นมาเกี่ยวกับผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ไม่เจาะปากเมื่อไหร่เป็นได้เรื่องทุกทีโดยรอบนี้เขาพูดถึงประเด็นเรื่องการไม่ได้ถูกเลือกให้ลงสนามเป็นตัวหลักมากนักในระดับสโมสรซึ่งเขาเองก็ยอมรับว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาก็ต้องมีการพิจารณาเรื่องการย้ายทีมเอาไว้บ้างเช่นกันเพราะปีหน้าจะมียูโร 2024 ที่รออยู่โดยแม็กไกวร์ได้กล่าวว่ามันชัดเจนว่าผมจะไม่นั่งเฉยๆอยู่ที่นี่แล้วได้ลงเล่นเดือนละครั้งถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ผมมั่นใจว่าเราจะมีการพูดคุยกันระหว่างผมกับสโมสรมันไม่ใช่การตัดสินใจของผมต่อให้ผมจะได้ออกสตาร์ทเกมต่อไปกับยูไนเต็ดหรือไม่ก็ตามใน 1-2 สัปดาห์นี้ผมจะกลับไปและเราจะมาดูกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ผมเองอย่างที่บอกว่าผมมีความศรัทธาในความสามารถของผมและนั่นคือส่วนที่ยากผมอยากลงสนามและรู้สึกเป็นคนสำคัญของสโมสรณตอนนี้ผมไม่ได้เล่นและไม่ได้เป็นอย่างที่ผมต้องการมากนักขณะเดียวกันผมก็มีหน้าที่ต้องทำให้แน่ใจว่าเมื่อโอกาสมาถึงผมจะพร้อมสำหรับมันสถิติของผมภายใต้ผู้จัดการทีมคนนี้มันฟ้องในตัวว่าแม้ผมจะได้ลงเล่นน้อยแต่เวลาที่ผมได้ลงสนามทีมมักจะชนะเป็นส่วนมากถ้าคุณมองไปที่ 15-20 เกมหลังที่ผมได้ลงเล่นผมว่าผมมีผลงานที่น่าพอใจอยู่นะตอนนี้โฟกัสของผมอยู่ที่2เกมกับทีมชาติจากนั้นคือการกลับไปสู้เพื่อตำแหน่งในสโมสรและช่วยทีมในการไต่อันดับเกมลีกถือเป็นอีกครั้งนะครับที่การแสดงความคิดเห็นของแฮร์รี่แม็กไกวร์สามารถเรียกแขกโดยเฉพาะจากโลกออนไลน์ให้เข้ามาวิจารณ์ในส่วนของความมั่นใจที่สูงล้นชนิดที่ในสายตาบางคนมองว่าเขามั่นใจมากเกินข้อเท็จจริงไปหน่อยโดยเฉพาะในส่วนที่ระบุว่าเวลาตนเองลงสนามนั้นทีมมักจะมีผลงานที่ดีเสมอซึ่งหลายคนก็คิดว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะเขามักถูกส่งลงมาในเกมที่ขาดไปแล้วนั่นต่างหากปิดท้ายที่ข่าวจากแมนเชสเตอร์นิวระบุว่ามีโอกาสสูงมากๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับอองโตนี่มาซิยาลหลังสัญญาจะหมดลงในสิ้นฤดูกาลนี้โดยข้อมูลที่แมนเชสเตอร์นิวรายงานเอาไว้นั้นระบุว่าเบื้องบนของสโมสรหรือก็คือคนในระดับฝ่ายบริหารค่อนข้างจะรู้สึกว่าการมีอยู่ของมาซิยาลเป็นเรื่องที่เป็นผลบวกมากกว่าผลลบหรือก็คือได้ไม่คุ้มเสียหลักๆคือค่าใช้จ่ายส่วนค่าแรงที่สูงมากในระดับ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ผลงานที่แสดงออกมาไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าคุ้มค่าเลยแม้แต่น้อยขณะที่อีกปัจจัยเสริมก็คือการที่ทีมมีฮอยลุนเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งกองหน้าแล้วและมีแนวโน้มที่เป็นบวกมากกว่าประกอบกับอายุของมาซิยาลก็ล่วงเข้า 27-28 ปีแล้วเมื่อสัญญากำลังจะหมดในหน้าร้อนปีหน้าก็เหมือนเป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะที่ทีมจะตัดสินใจมองหาอะไรใหม่ๆนั่นเองครับต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคสมัยใหม่ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของแนวทางฟุตบอลที่ค่อนข้างชัดมากๆว่าล้าหลังทีมใหญ่ทีมอื่นไปพอสมควรเช่นเดียวกับเรื่องตัวผู้เล่นที่ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายขนาดใหญ่ไม่ต่างอะไรกับเครื่องยนต์ของรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานในการเปลี่ยนถ่ายระบบต่างๆของมันเพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนว่าในแง่ของฟุตบอลการเปลี่ยนถ่ายทีมขนาดใหญ่ย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงของการที่หลายอย่างอาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จอย่างที่คิดฝันกันเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มซึ่งมันก็เป็นอย่างที่โซเฟียนอัมราบัตบอกเอาไว้นั่นแหละครับว่ากระบวนการทำงานเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั้นยังไงมันก็ต้องอาศัยเวลาและความอดทนเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องหมั่นใส่ใจรดน้ำบำรุงดูแลพอที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่ดีผลลัพธ์ที่ถูกต้องไม่เคยทรยศคนที่มีความพยายามอย่างแน่นอนครับ